ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีโค้ดมาแจกนะ เกม Mecharashi นะ นี่วิธีการเติมโค้ดนะ กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ตรงนี้ อ่าเนี่ยข้างจดหมาย แล้วก็กดไปที่รหัสของขวัญคุณผู้ชม โค้ดก็ตามนี้นะครับผม เร ยานามินะ อ่ะ โค้ดก็คือเรยานามินะ เติมไป เติมไปจะได้นี่นะ ได้รางวัล มาเติมพร้อมคุณผู้ชมเลยนะ นี่จะได้ตั๋วสุ่มรถเอ้ย ตั๋วสุ่มหุ่นยนต์เออกับคนขับอย่างละหนึ่งนะ รับไป เกมนี้โค้ดมันไม่ค่อยแจกนะ ถ้ามีผมก็จะมาอัพคลิปให้ เดี๋ยวนี้จะได้ผู้บุกเบิก ไอ้คอปเปอร์ ไทยแดนนะ เป็นคอปเปอร์ การแลก อันนี้ผมแลกไปแล้วนะคุณผู้ชมคือ ส่งไปสำรวจอ่า ส่งไปสำรวจจะได้มา แลกเงินเลยได้ไหม คือตอนนี้ใช้เงินเยอะมาก สองพันห้าเพราะว่า สองพันห้าคุ้มไหมพี่ก็ คุ้ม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 อะไร หนึ่งพัน สิบครั้งมันกับหมื่นหนึ่ง ห้าหมื่น แต่ว่า ห้าหมื่นหนึ่งหกห้าหมื่นหนึ่งก็ไม่คุ้มนะ ไม่แลกครับคุณผู้ชม อันนี้ก็คือตั๋วเกลือนะ ถ้าเกลือจัดๆอ่ะก็จะได้ แลกไปดูได้เท่าไหร่ ลายอีลิทไม่พอใช้สอง สองก็มีอยู่ ตัวละมีอยู่เจ็ด เจ็ดคือผมดวงดีนะผมสุ่มเลได้โลเดียวนะคุณผู้ชม ก็รีบไปสุ่มเก็บเอาไว้นะคุณผู้ชมมันเป็นตัว limited นั่นเนี่ย น้องกะกับเลอะต้องเก็บนะคุณผู้ชม คืออย่างน้อยมีตัวละหนึ่งก็พอ อ่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเกมมันใจดี เวลาเราเล่นกิจกรรมเราเล่นอะไรเงี้ยมันจะมีแบบอัพดาวได้อย่างของผมเนี่ยผมสุ่มได้ตัวเดียวใช่ไหม แต่ผมไปเล่นกิจมา อัพเป็นขีดหนึ่งนะตอนเนี้ยเนี่ย อ่าถามว่าขีดหนึ่งมีประโยชน์อะไรก็มันจะทำให้โหดขึ้นนะคุณผู้ชม ประมาณว่าอัพดาวแหละเออเนี่ยตอนนี้มันหนึ่งขีดห้า อ่าสำหรับวันนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe บายครับ